ธัญญาเล่าย้อนเหตุการณ์ เป๊กกับอิงอิง เจอกันได้อย่างไร อย่าให้องค์แม่ต้องประทับค่ะ เตือนแล้วนะ เมื่อคุณแม่ธัญญา ธัญญาเรศเองตระกูลไม่ทน หลังจากที่มีนักศึกษาสาวไม่ประสงค์ดีค่ะ ส่งข้อความมาหาน้องลียาและลียาเองตระกูลค่ะ งานนี้ก็เลยทำให้คุณแม่ธัญญาถึงกับเดือดจัดเลยล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะในอินสตาแกรมของธัญญาก็ได้โพสต์ภาพคู่กับทนายเจมส์พร้อมกับแคปชั่นว่าขอบคุณทนายเจมส์ที่ให้คำปรึกษาเรื่องทางโซเชียลพ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะบางครั้งอาจจะมีผู้แกล้งประสงค์ดีแต่ประสงค์ร้ายเข้าหาเด็กทางโซเชียลถ้าเกิดขึ้นเราก็ดำเนินการได้ทันทีค่ะนอกจากนี้ใน Facebook ของธัญญาก็ยังได้โพสต์ข้อความพร้อมกับแคปชั่นว่าองค์แม่ไม่ได้ลงซะนานยุ่งกับลียาคิดว่าจะรอดไหม โดยล่าสุดค่ะธัญญาก็ได้ออกแถลงข่าวพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นและที่กำลังจะเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้ค่ะโดยธัญญาได้เล่าจุดเริ่มต้นของอิงอิงและเป๊กว่าแรกๆที่เจอและเริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่พนักงานปกติแล้วคือเขาไม่สวัสดีเราก็เลยถามเป๊กไปว่าทำไมเด็กคนนี้ไม่สวัสดีเป็นเด็กฝึกงานไม่ใช่เหรอและได้พูดแซวว่าเป็นเด็กคนใหม่พี่เป๊กหรือเปล่าและพี่เป๊กก็ได้บอกปฏิเสธแต่ด้วยความที่ตัวเองนั้นเซ้นแรงสุดท้ายก็ต้องไป